มีแต่อะไรน่าเบื่อหมดเลยทำอะไรเดีย ฮะ ดูช่องBossggAFK All Content All Everything สิ นายบอกว่าดูช่อง BossggAFK All Content Everything เหรอ เออเป็นช่องอะไรอ่ะ นายพลาดมานานแล้วนะ นายโชคดีมากเลยที่เพิ่งรู้จัก ฮะบอกว่าฉันพลาดนานเหรอ โชคดีมาก โอ้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดให้ถึง 1,000 subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีท่านผู้ชมดิฉันชื่อ Google แปลภาษาค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอประวัติวันครูแทนคุณบอสนะคะเอ้ยนะคะพอดีคุณบอสปินเอ้ยง่วงค่ะหากใช่คำว่าคะค่ะผิดขออภัยด้วยค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
16 มกราคมวันครูแห่งชาติประวัติและความหมาย วันครูตรงกับวันที่ 16 มกราคมของทุกๆปี Teacher Day จุดประสงค์ในการมีวันครูนี้เพื่อให้นักเรียนได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ แม่พิมพ์ พ่อพิมพ์ของชาติที่ได้อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เล็กทำให้เราเป็นคนดีรู้วิชา เพราะฉะนั้นครูจึงเป็นบุคคลที่สำคัญอย่างมากในวงการการศึกษาทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ รวมทั้งเป็นอาชีพที่ถือว่ามีความเสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างมาก เหตุผลที่วันที่ 16 มกราคมของทุกปีถูกกำหนดให้เป็นวันครูอันเนื่องมาจากในปี 2488 ประเทศไทยมีการประกาศพระราชบัญญัติครูขึ้นมาในราชกิจจานุเบกษา จึงมีการกำหนดให้มีวันครูครั้งแรกตั้งแต่ปี พ.ศ. 2500 เป็นต้นมา วันนี้สนุกแคมปัสจึงอยากพาทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับประวัติความหมายความเป็นมา ของวันครูรวมไปถึงกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องในวันครูแห่งชาตินี้นอกจากนั้นยังมีบทกลอนวันเน่าครูเพราะๆโดยพระวรเวชพิสิทธิ์วรเวชศิวศรียานนท์ ความหมายของครู ครูหมายถึงผู้อบรมสั่งสอนแนะนำผู้ถ่ายทอดความรู้ผู้สร้างสรรค์ภูมิปัญญา และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสังคมและประเทศชาติเป็นผู้ที่มีหน้าที่สอน อบรมเกี่ยวกับวิชาความรู้การอ่านเขียนรวมไปถึงการให้ความรู้และแนะนำในการใช้ชีวิตประจำวันและการทำงาน คำว่าครูนั้นมาจากศัพท์ภาษาสันสกฤตคำว่าคุรุและภาษาบาลีคำว่าครุคุรุ วันครูแห่งชาติประวัติความเป็นมาของวันครูแห่งชาติวันครูได้จัดให้มีขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2500 สืบเนื่องมาจากการประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อปี พ.ศ. 2488 ซึ่งระบุให้มีสภาในกระทรวงศึกษาธิการเรียกว่าคุรุสภา ซึ่งมีสถานะเป็นนิติบุคคลและให้ครูทุกคนเป็นสมาชิกคุรุสภา โดยมีหน้าที่ในเรื่องของสถาบันวิชาชีพครูในขณะเดียวกันก็ทำหน้าที่ให้ความเห็นในเรื่องนโยบายการศึกษา และวิชาการศึกษาทั่วไปแก่กระทรวงศึกษาธิการจัดสวัสดิการให้แก่ครูและครอบครัว ได้รับความช่วยเหลือตามสมควรส่งเสริมความรู้และความสามัคคีของครู ด้วยเหตุนี้ในทุกๆปีคุรุสภาจึงจัดให้มีการประชุมสามัญคุรุสภาประจำปี เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้แทนครูจากทั่วประเทศแถลงผลงานในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งซักถามปัญหาข้อข้องใจต่างๆเกี่ยวกับการดำเนินงานของคุรุสภา โดยมี คณะกรรมการอำนวยการคุรุสภาเป็นผู้ตอบข้อสงสัย สถานที่ในการประชุมสมัยนั้นใช้หอประชุม สามัคยาจารย์ หอประชุมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในระยะหลังจึงมาใช้หอประชุมของคุรุสภา ปีพ.ศ. 2499 ในที่ประชุมสามัญคุรุสภาประจำปี จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและประธานกรรมการอำนวยการคุรุสภากิตติมศักดิ์ ได้กล่าวปราศัยต่อที่ประชุมครูทั่วประเทศว่าที่อยากเสนอในตอนนี้ก็คือว่า เนื่องจากผู้เป็นครูมีบุญคุณเป็นผู้ให้แสงสว่างในชีวิตของเราทั้งหลาย ข้าพเจ้าคิดว่าวันครูควรมีสักวันหนึ่งสำหรับให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายได้ แสดงความเคารพสักการะต่อบรรดาครูผู้มีพระคุณทั้งหลายเพราะเหตุว่าสำหรับคนทั่วไปถ้าถึงวันตรุษ วันสงกรานต์เราก็นำอัฐิของผู้มีพระคุณบังเกิดเกล้ามาทำบุญทำทาน คนที่สองรองลงไปก็คือครูผู้เสียสละทั้งหลายข้าพเจ้าคิดว่าในโอกาสนี้จะขอฝากที่ประชุมไว้ด้วย ลองปรึกษาหารือกันในหลักการทุกคนคงจะไม่ขัดข้อง จากแนวความคิดนี้ก็โรกับความคิดเห็นของครูที่แสดงออกทางสื่อมวลชนและอื่นๆที่ล้วนเรียกร้อง ให้มีวันครูเพื่อให้เป็นการรำลึกถึงความสำคัญของครูในฐานะที่เป็นผู้เสียสละ ประกอบคุณงามความดีเพื่อประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นอันมาก ในปีเดียวกันที่ประชุมคุรุสภาสามัญประจำปีจึงได้พิจารณาเรื่องนี้และมีมติเห็นควรให้มีวันครู เพื่อเสนอคณะกรรมการอำนวยการต่อไปโดยได้เสนอในหลักการว่าเพื่อจะได้ประกอบพิธีระลึกถึงคุณบูรพาจารย์ ส่งเสริมสามัคคีธรรมระหว่างครูและเพื่อส่งเสริมความเข้าใจยินดีระหว่างครูกับประชาชน ในที่สุดคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2499 ให้วันที่ 16 มกราคมของทุกปีเป็น วันครู โดยถือเอาวันที่ประกาศพระราชบัญญัติครูในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 16 มกราคม พ.ศ. 2488 เป็นวันครูและให้กระทรวงศึกษาธิการสั่งการให้นักเรียนและครูหยุดในวันดังกล่าวได้การจัดงานวันครูได้จัดเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2500 ในส่วนกลางใช้สถานที่ของกรีฑาสถานแห่งชาติเป็นที่จัดงาน งานวันครูนี้ได้กำหนดเป็นหลักการให้มีอนุสรณ์งานวันครูไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังทุกปี อนุสรณ์ที่สำคัญคือหนังสือประวัติครู หนังสือที่ระลึกวันครูและสิ่งก่อสร้างที่เป็นถาวรวัตถุ การจัดงานวันครู งานวันไหว้ครูในปัจ
และนี่คือ คำขวัญของปี 2564 นี่โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เนื่องในวันครูครั้งที่ 65 พ.ศ. 2564 นั่นเอง แต่คนคงสงสัยว่าทำไมผมรีบถึงมาอัด อย่างนี้เพราะเนื่องจากมันมีการพูดอย่างนี้ผมก็เลยปิ๊งไอเดียได้ทันเวลา เกือบจะไม่ทันแล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งอ่านได้ว่า <coughs> สงสัยต้องอ่านลายมือหมอแล้วมั้งเนี่ย <coughs> ครูวิถีใหม่ใส่ใจ ดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ ลายเซ็นพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารโอ้ยประยุทธ์จันทร์โอชาเอ้ยถูกแล้ว โดยเขียนได้ชัดเจนก็อย่างนี้นั่นเองอ๋อครูวิถีใหม่ใส่ใจ ดิจิทัลสร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาตินั่นเอง ก็คือตามที่ Google Translate โพสต์ไว้นะก็คือ ก็เกิดอาการง่วงนิดหน่อยนั่นเองก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปแบบ ธรรมดานั่นเองโอ้ น่ารักหลักกันนะครับ <laughs> ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วมั้ง ก็แต่วันครูเนี่ยขอให้ทุกคนในความคือมัน ในอีเวนต์เราเนี่ยคือเราก็ต้องมีการทำอะไรใช่ไหมแต่ว่าตอนแรกนะผมจะทำเป็นมีมนั่นเองมีมคือคลิปสั้นหรือคลิปสั้นนั่นแหละ มีมคือคลิปสั้นโอ้โหแสงจ้าจ้ามากเลย ไอ้เนาะผมเลย request ให้ท่านผู้ชมนั้น <coughs> ลองเสนอมันคนละหนึ่งข้อว่าครูดีเด่นสำหรับทุกคนในหัวข้อที่ว่าครูดีเด่นนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งไม่ใช่เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในคอมเมนต์ว่าหัวข้อครูดีเด่นก็ลองเสนอกันได้ดูนะสำหรับผมเองเนี่ยครูดีเด่นเนี่ยก็ต้องเป็นครูที่ใจดีผมรู้เลยท่านผู้ชมต้องชอบครูใจดีแน่เชื่ออย่าหลอกลวงท่านผู้ชมผมรู้อย่าหลอกลวงเย้ <coughs> จริงๆจะให้ Google Translate ปิดนั่นแหละแต่ว่าคงจะรีบอัดจัดก็เลย ก็มันอย่างเงี้ยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้จบแล้วกัน ก็ขอเวลาไปต่อนะ อันนี้ก็ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกับผมพลาดเพื่อบ้านนั่นเองเนาะ สำหรับใครคิดว่าการกดไลค์ประสาทใจผมขอเสนอคุณมาคอมเมนต์ในการเม้นการแสดงความเป็นยังไงเนาะ สวัสดีบ๊ายบายแอบดูซิลปรับเอ้ยสิวหายขึ้นเยอะนะเนี่ยผมใช้ไอโฟมที่แบบ พี่คิวเทลป้าเขาโปรโมทให้อ่ะใช้ได้ดีเหมือนกันนะโอเคบ๊ายบาย
One, two, three, come on!